ถึง เวลา ที่ควรจะรู้ ที่เธอควรจะรู้ รับความเป็นจริง
ที่เธอกล่าวหา ว่าฉันเป็นคนที่ทอดทิ้ง อยากให้เธอทบทวนทุกสิ่ง ว่ามันจริงหรือไร
เธอมองว่าฉันผิดที่คิดมอบใจให้เขาไป เธอควรต้องเข้าใจ เธอก็ผิดเหมือนกัน เธอรู้ไหม ทำไมฉันจึงรักเขา เธอรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเธอเองก็ห่างเหินเธอรู้ไหม ว่าการที่ถูกมากมาย
และการต้องทนเผชิญความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน
เธอมองว่าฉันผิด ที่คิดมอบใจให้เขาไป
เธอควรต้องเข้าใจ
เธอก็ผิดเหมือนกัน เธอรู้ไหม
รู้ไหม
รู้ไหม เธอรู้ไหม ทำไมฉันจึงรักเขา เธอรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเธอเองก็ห่างเหินเธอรู้ไหม ว่าการที่ถูกมากมาย และการต้องทนเผชิญความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน
มันเกินจะทน และการต้องทนเผชิญความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน
ไพเราะมากๆนะครับเชิญเลยครับเชิญด้านนี้เลยครับโค้ชปานครับ
กินกันไม่ลงนะคะ คือ 3 คน 3 character นะคะ แป้งในย่านสูงเพราะมากนะคะ ย่านต่ำอาจจะเหนื่อยๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนสไปร์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าประสานพี่คิดว่าเสียงสไปร์น่าจะเป็นเสียงที่อุ้มทั้งหมด นะคะเพราะมีเสียงใสๆอยู่ในเสียงก็จะทำให้การประสานมันง่ายขึ้นนะคะ ส่วนฟ้ามีสไตล์ที่เป็นของตัวเองนะคะ มีสำเนียงอะไรบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่มีเนาะ แล้วก็มีความหวานในตัวค่ะ เพราะฉะนั้น 3 คนนี้ถ้าถามมันว่า มันเลือกยากจริงๆ มันแล้วแต่ว่า คนฟังชอบอะไร อยากได้อะไร เพราะว่าเขามีให้ช็อปไม่เหมือนกันนะคะ ลำบาก โชคดีซานิ
ขอบคุณครับโค้ชปานครับ โค้ชซันนี่ครับเป็นไงครับชมการ battle ผมว่าไม่ค่อยเหมือนการ battle นะครับเหมือนวงเดียวกันไงไม่รู้
อืม
สาวสาว
เป็นไงครับ
อืม <laughs>
ใจเย็นครับ
เก่ง ไม่อยากเสียใครไปเลย พอรู้ว่ายากค่ะ มันยากเวลาตอนที่แบบเราทำลายประสานให้น้องๆเนี่ย เดี๋ยวประสานแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเมโลดี้อีกเงี้ย เก่งนะคะ เก่งทุกคนเลย ตั้งแต่วันซ้อมก็แป้งก็พยายามมาก แป้งเป็นคนที่ คือพอต้องขึ้นเสียงสูงมากๆอย่างเงี้ย แป้งก็จะ พยายาม อยู่กลางๆ เพราะว่าจะบอกทุกครั้งว่าเรามาเหมือนเป็นทีมเดียวกัน เราต้องพยุงกันไป สไปซ์เนี่ยก็จะเป็นคนที่แม่นของตัวเองมามากแบบว่าฟังของตัวเองแล้วก็ หนูมาละหนูมายืนเงี้ย เป็นหลักให้กับเพื่อน ฟ้าเนี่ยก็จะมีความประนีประนอมในเสียง เพื่อนไปยังไงเราก็ประมาณหนึ่ง ไม่แซงหน้ากัน 3 คนนี้เป็น3คนที่พอร้องประสานกัน เพราะมากค่ะ เพราะมาก
เอาละครับโค้ชซันนี่ครับถึงเวลาต้องเลือกแล้วครับ
ค่ะ วันนี้ ถึงแม้ว่าตอนซ้อมถึงแม้ว่าตอนเราเจอกันอะไรทุกอย่างพี่จะชอบหมดเลย3คน แต่ว่าวันนี้พี่เลือกเอาที่แบบหน้างานจริงๆเลยนะคะ คือวันนี้เลย ใครที่พลาดน้อยที่สุด คนที่เหลือไม่ต้องเสียใจนะคะ หนูไม่ได้ไม่เก่ง เพียงแต่ว่า พอมันขึ้นมาอยู่ตรงเวทีนี้มันประกอบไปด้วยความตื่นเต้น มันทำให้มีการพลาดบ้าง เพราะฉะนั้น วันนี้พี่ขอเลือก สไปซ์ค่ะ
น้องสไปร์นะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off นะครับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องฟ้าและน้องแป้งด้วยนะครับสุดยอดไม่แพ้กันครับ